ได้ใช้เงินดาวน์ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ด้วย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เป็นไปได้ไงคุ้มมากครับ
ห้าแสน
คุ้มคุ้มคุ้มที่สุดเลยขอได้ทุกอย่างทุกอย่าง
ใช่ไหมครับใช่ครับ X-Series สี่ ประตู ตัวท็อปเกียร์ออโต้ครับราคา ห้าแสนกว่าบาทครับเดินทางจากที่ไหนมาครับ
บ้านกอกเลยครับ
บ้านกอกเป็นไงพี่คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับบอกแฟนเพจหน่อย
ห้าแสนแปดคุ้มมากครับ
ห้าแสน
คุ้มคุ้มคุ้มที่สุดเลยใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับคุ้มที่สุดเลย แล้วผ่อนเท่าไหร่คันนี้ครับ
หมื่นเดียวเองนะ
หมื่นเดียวห้าแสนแปดเนี่ยได้ใช้เงินดาวน์ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลย
ใช่ครับ
ซื้อคนเดียวไหมครับ
ซื้อคนเดียว
ไม่มีค้ำเลย
ไม่มี เป็นไปได้ไง ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ที่สุดดีใจมากครับ ต้องขอบคุณน้องแบงค์มากๆสุดยอดครับ
แล
ทีมงานเราดีมากเข้มแข็งมาก
ที่มันดีมากเข้มแข็งมากสู้ไปด้วยกัน
สู้ไปด้วยกัน
ได้คือได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับผม ดีมากครับ ดูแลลูกค้าดี จัดให้ทุกอย่างขอได้ทุกอย่าง
ได้ครับ
แนะนำทีมงานแบงค์เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับรุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็น
อ๋อครับผมครับผมครับ
X Series ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวท็อปสุดนะกิฟเลย ไฟหน้า แอล อี ดี ครับผมไฟตัดหมอกล้อแม็กครับ ยางแม็กแต่งครบนะครับ นี่เลย โอ้โหกิฟมากครับ เบาะหนังครับผมเกียร์ออโต้นะคันนี้เกือบล้านนะพี่ เสื้อผมแบงค์ครับใส่ออโต้ตกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สนใจต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ นะครับ add ไลน์ที่ แอท ซี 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 อี ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ